สวัสดีครับผมคลิปนี้จะพามารู้จักกับผักสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายท่านหลายคนก็น่าจะมีติดสวนไว้แล้วนะครับลักษณะใบของผักชนิดนี้อย่างที่เห็นเลยครับมีลักษณะใบเหมือนเจดีย์นะครับสวยงามมาก ผักชนิดนี้มีชื่อว่าผักกูดครับเป็นผักตระกูลเดียวกันกับพวกเฟิร์นประมาณนี้ ชอบที่ร่มนะครับอันนี้ผมปลูกไว้ใต้ต้นพยุงผมปลูกไว้ตั้งแต่ช่วงต้นฝนนะครับที่สวนก็เจอน้ำหลากไปหลายต้นโดนพัดไปนะครับเพราะว่าเพิ่งสั่งมาตอนช่วงกรกฎาสิงหาผักกูดเป็นผักพื้นบ้านและเป็นที่นิยมในเมนูอาหารหลายชนิดแทบทุกจังหวัดเลยก็ว่าได้นะครับเป็นผักที่มีธาตุเหล็กสูงครับซึ่งแน่นอนว่าดีต่อระบบเลือดในร่างกายนะครับแถมยังมีเบต้าแคโรทีนซึ่งจะช่วยบำรุงสายตาและบำรุงผิวเพราะว่าเบต้าแคโรทีนเนี่ยเมื่อถูกย่อยสลายที่ตับก็จะได้เป็นวิตามิน A ก็จะมาช่วยป้องกันการเสื่อมถอยของดวงตาและลดความเสี่ยงของต้อกระจกลงได้นะครับแถมยังมีสรรพคุณแก้พิษไข้นะครับลดไข้ช่วยรักษาอาการอักเสบบำรุงโลหิตส่วนใหญ่แล้วจะนำใบของผักกูดเนี่ยมาต้มแล้วก็ดื่มน้ำก็จะช่วยป้องกันโรคโลหิตจางหรือพวกเลือดออกตามไรฟันได้นะครับประโยชน์มีมากมายจริงๆยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับผักกูดยังมีสรรพคุณช่วยบำรุงร่างกายไม่ให้เกิดอาการอ่อนเพลียคือจะช่วยให้ระบบการทำงานในร่างกายของเราเนี่ยเกิดความสมดุลมีวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นมากมายเลยครับแถมยังเป็นแหล่งของเส้นใยอาหารและมีแคลเซียมซึ่งจะช่วยบำรุงกระดูกและฟันของเรานะครับหากรับประทานผักกูดเป็นประจำแต่ก็มีข้อควรระวังเหมือนกันนะครับในผักกูดเนี่ยจะมีสารออกซาเลตสูงมากออกซาเลตเนี่ยจะเป็นสารที่ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเป็นนิ่วซึ่งในทางการแพทย์ก็ได้ระบุว่าสารออกซาเลตเนี่ยไม่สามารถย่อยสลายได้ด้วยความร้อนนะครับแต่ต้องกินน้ำเยอะๆถึงจะป้องกันได้และที่สำคัญในการรับประทานผักกูดเนี่ยควรบริโภคสุกนะครับคือลวกต้มก่อนแต่ถ้าชอบรับประทานแบบดิบๆเหมือนผมเนี่ยก็นานๆทีก็รับประทานเป็นผักสดประจำนะครับส่วนใหญ่จะกินยอดอ่อนผักกูดเป็นผักที่ขยายง่ายครับขยายพันธุ์ด้วยการแยกเหง้าแยกหน่อที่ผมปลูกไว้เนี่ยก็ไม่กี่เดือนเองรอขยายอยู่ปลูกไว้ในที่ร่มก็เจริญเติบโตดีอันนี้ก็ใส่เชื้อเห็ดลงไปด้วยนะครับมีข้อมูลว่าผักกูดเนี่ยเป็นไม้อาศัยเป็นพืชอาศัยของไมคอไรซาโดยเฉพาะเชื้อราเห็ดตับเต่าได้ดีอันนี้ก็หาติดสวนนานแล้วนะครับ พอดีเกิดปัญหาน้ำท่วมสวน พัดไปหลายต้นเหมือนกันเพราะว่าเพิ่งปลูกใหม่อย่าลืมหาติดสวนไว้นะครับผักสมุนไพรดีต่อสุขภาพขนาดนี้ควรมีติดสวนไว้ครับผมขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอดสวัสดีครับ